มื้อนี้มีเมนูอ่อมไก่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ไก่ที่สับไว้แล้วครับ น่องหนึ่ง ตะไคร้ หอมแดง พริก กระเทียม อันนี้ผักอีตู่ ผักกวางตุ้งครับ ผักชีลาว นี่แหละครับ ผักที่ว่าจะเอาใส่อ่อม บาดนี้เราก็มาตำเครื่องเลยครับ เอาที่เราเตรียมไว้ครับ มีข่า เอ้ย มีตะไคร้ กระเทียม หอมแดง แล้วก็พริก พริกนี่มีพริกจินดากับพริกขี้หนูสวนครับ เอามาผสมกัน พริกแห้งผมบ่มีครับ เอาที่เฮามีแหละครับ ตำโขลกให้เข้ากัน ตำก็บ่ต้องถึงกับละเอียดหรอกครับ เอาพอหยาบๆครับ ปานกลางครับ นี่ครับ ตั้งหม้อแล้วก็เอาเครื่องที่เราตำครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไปให้หมด ใส่ลงไปแล้วเราก็ตามด้วยไก่ที่เราสับไว้ครับ อันนี้น่องหนึ่งครับ ซื้อมาน่องหนึ่ง เทลงไป เปิดแก๊สเลยครับบัดนี้ ผมก็สิใส่เกลือ 2 ช้อนชาครับ ใส่ไปแล้วเกลือ บัดนี้เปิดแก๊ส เราก็คั่วเลยครับ คนให้เข้ากัน คนรวนจนไก่สิสุกอะครับ สูตรผมนะ บัดนี้พอไก่เริ่มสุกแล้วก็ปลาแดกครับ ใส่ลงไป ผงนัวขาดบ่ได้ครับ ของแซ่บ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายครับ ผัดให้เข้ากันจนได้ที่แล้วก็ พอไก่สุกแล้วก็เติมน้ำล้างครกครับ เข้าไป น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ บาดนี้เราก็ผักที่เตรียมไว้ครับ ผักกวางตุ้ง ใส่ลงไป <coughs> กวางตุ้งผมซื้อมากำหนึ่งครับ แล้วก็ผักอีตู่ลาว ผักชีลาวครับ กำหนึ่ง บ่มีบักเขือครับ บักเขือหมด ปกติสิใส่บักเขือนำ เขือเปราะนะครับ บาดนี้ก็เติมน้ำแหน่จักหน่อยครับ พอให้ท่วมผักครับ น้ำแบบคลุกคลิกคลุกคลิก ใส่น้ำหลายก็บ่แซ่บอ่อม ใส่ประมาณนี้ครับ เกือบขวดหนึ่งครับ ผมใส่น้ำท่วมพอดี บาดนี้ก็ปิดฝาครับ รอให้เดือดครับ เอาครับ ผักสลดลงแล้วครับบัดนี้ หอมเครื่องเทศครับ หอมอีหลีครับ อ่อมไก่นี่ หอมเทิงปลาแดก เทิงเครื่อง กลิ่นมัน หิวข้าวโลดครับ ถ้าได้เฮ็ดยามใด อันนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายครับ ข้าวคั่ว 2 ช้อนครับ กำลังนัวๆ ข้าวคั่ว ปิดท้ายด้วยผักอีตู่ ใบแมงลักเฮาครับ เพิ่มกลิ่นหอม อันนี้ปกติสิใส่น้ำปลานำ แต่นี่ผมบ่ใส่ครับ มันพอดีแล้วครับ ปลาแดกกับอันเกลือ ผงชูรสนัวล่ะ แค่นี้ ผักอีตู่ปิดท้ายครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วพี่น้อง มาเด้อครับ กินอ่อมไก่นำกันยามมื้อเช้า